Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่คาบเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้ครูน้องจะมาสอนเกี่ยวกับในเรื่องของ signs ก็คือป้ายหรือป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ เพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะคะอ่าทีนี้จะมีคำประโยคหรือเป็นป้ายสัญลักษณ์เกี่ยวกับอะไรบ้างเอามาดูกันนะคะ ในส่วนแรกเลยนักเรียนดูนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะก็คือ danger น้องเห็นที่ไหนบ้างเอ่ยเคยเห็นกันไหมคะป้ายนี้ danger danger คืออะไร danger ก็คือนั่นคือถ้าเกิดเราเห็นป้ายนี้นั่นคือมันเป็นการเตือนถึงสิ่งนั้นว่าห้ามไปแตะห้ามไปจับห้ามไปสัมผัส เพราะว่ามันอันตรายนะคะ หรือว่าบริเวณที่เขาวางพวกแก๊สต่างๆนะคะ พวกสารเคมี หรือแม้กระทั่งตามโรงพยาบาลอะไรต่างๆ เห็นไหมคะก็จะมีป้ายก็คือ danger ก็คือห้ามไปแตะห้ามไปโดนนะมันอันตรายนะคะอ่ะทีนี้ดูอันนี้ง่ายๆใช่ไหมคะสัญลักษณ์ผู้ชายกับผู้หญิงอันที่นี้ก็คือ toilet toilet ก็คืออะไรเอ่ยความหมายก็คือสุขาหรือว่าห้องน้ำนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นป้ายนี้ก็คือดูให้ดีนะดูป้ายด้วยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะแยกเข้าห้องน้ำของตัวเองให้ถูกด้วยนะจ๊ะอ่ะต่อมา ป้ายสัญลักษณ์นะคะเป็นรูปคนแล้วก็เป็นรูปอ่ะวงกลมตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นเป็นเก้าอี้หรือว่าเป็นรถนะคะอันนี้ก็คือเป็นที่สำหรับ disabled ก็คือเป็นนะคะสำหรับคนพิการนะคะสำหรับคนพิการเพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาหนูไปห้างต่างๆเห็นไหมคะหรือว่าบริเวณลานจอดรถมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่นั่นหมายความว่าห้องน้ำดังกล่าวหรือว่าลานจอดรถที่จอดรถตรงนี้ก็คือให้ไว้สำหรับคนพิการนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ดูต่อเลย อันนี้ง่ายเห็นไหมคะ bus stop bus stop ก็คืออะไร bus stop ก็คือป้ายรถประจำทางหรือป้ายรถเมล์เวลาเราจะโดยเดินทางโดยสารไปที่ไหนก็แล้วแต่ นะคะถ้าเราเห็นป้ายนี้นั่นหมายมันหมายความว่าอ่าบริเวณตรงนี้จุดรับเขาเรียกอะไรอ่ะผู้โดยสารนะคะอ่าจุดรับผู้โดยสารก็จะ มารอได้นะคะเราก็จะโดยสารรถบัสตรงนี้ได้นะคะหรือว่าป้ายรถประจำทางนั่นเองอ่ะ ถัดมาตัว H นะคะตัว H คืออะไรตัว H นี่ง่ายตัว H ย่อมาจากคำว่า hospital hospital ก็คือโรงพยาบาล นะคะโรงพยาบาล ถัดมา fire exit fire exit fire exit คืออะไรนะคะ fire exit ก็คือทางหนีไฟเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีของไฟไหม้อะไรต่างๆเราจะใช้คำว่า fire exit ก็คือใช้ทางหนีไฟนะคะห้ามไปใช้ลิฟต์ใช้อะไรนะคะเพราะว่าถ้าเกิดหนูไปใช้ลิฟต์ในขณะที่เกิดไฟไหม้เนี่ยเขาเรียกอะไรการ ไฟฟ้าขัดข้องใช่ไหมเออไฟฟ้าลัดวงจรเออไม่ใช่ไฟฟ้าขัดข้องครูก็พูดผิดนะคะเกิดภาวะไฟฟ้าลัดวงจรเพราะฉะนั้นให้เราใช้บันไดหนีไฟแทนนะคะ อาเสร็จแล้วต่อมาตอนนี้ง่ายๆเลย too easy ใช่ไหมก็คือ telephone telephone ก็คือ โทรศัพท์นะคะเช่นโทรศัพท์สาธารณะอันนี้นะคะ phone box เราก็ไปใช้ได้นะคะ ต่อไปเลยนะคะเขาบอกว่า keep clean keep clean ก็คืออะไรเห็นไหมคะ คนผู้ชายตรงนี้ทิ้งขยะลงไปในถังขยะตรงนี้ก็คือให้ช่วยกันรักษาความสะอาด หรือก็อาจจะเปลี่ยนจากคำว่า keep ก็เป็น put the trash here ก็คือทิ้งขยะลงถังที่นี่นั่นเองนะคะ ต่อกันเลยนะคะสัญลักษณ์นี้ก็คือ recycle recycle ก็คือการนำกลับมาใช้อีกใช้ซ้ำหรือว่าพาไป recycle นั่นเองง่ายๆใช่ไหมเอามาตัวนี้ก็คือตัว I ตัว I คืออะไร I ย่อมาจากคำว่า information information ก็คือการให้เกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลต่างๆนะคะเช่นเวลาเรียนจะไปห้างอะไรต่างๆ ต้องการสอบถามข้อมูล หรือว่าไปโรงพยาบาล สอบถามว่าตึกผู้ป่วยตรงนี้อยู่ตรงไหน เราก็จะไปใช้ในส่วนของ information ได้จะมีประชาสัมพันธ์คอยแนะนำบอกเกี่ยวกับตรงนี้นะคะอ้าวถัดมา P ตัว P ก็คืออะไรก็คือ park park ก็คือนั่นหมายความว่าเราสามารถจอดรถได้ที่นี่นะคะสัญลักษณ์ถัดมานะคะ เครื่องบิน เครื่องบินบอกถึงอะไร เครื่องบินบอกถึง airport airport ก็คือสนามบิน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเวลาเราจะเดินทางไปไหนใช่ไหมถ้าเห็นป้ายสัญลักษณ์นี้ดังกล่าว นั่นก็คือการบอกทางไป airport หรือว่าไปสนามบินอ้าวมาต่อนะคะ สัญลักษณ์มีกดปุ่มมือแล้วก็สัญลักษณ์ตรงข้างๆเนี่ยนะคะ เปรียบเสมือนกับ fire fire ก็คืออะไรนะคะ fire alarm ก็คือสัญญาณเตือนไฟในกรณีที่เกิดไฟไหม้นะคะ มีปุ่มควันก็ออกมาเนี่ยเราก็สามารถไปกดปุ่มปุ่มตรงนี้ได้ตามตึกอาคารเพื่อเตือนให้บุคคลอื่นเนี่ยออกมาจากห้องนะคะ เพื่อหนีออกมาจากตึกอาคารที่กำลังเกิดไฟไหม้อยู่นะคะอ่ะต่อมาคำว่า no entry no entry no entry คืออะไรสัญลักษณ์สีแดงรู้อยู่แล้วก็คือการห้าม no entry ก็คือห้ามเข้าไปในพื้นที่นี้ เช่นเป็นเป็น private area เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะหรือว่าเป็นทาง เช่นบริเวณเขตแดนอะไรต่างๆ no entry ห้ามผ่านห้ามเข้า หรือว่าตรงจุดสิ้นสุดอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้คำว่า no entry ได้เช่นกัน อ่ะสัญลักษณ์ถัดมา no U-turn no U-turn ก็คือห้ามแม้เรากลับรถนักเรียนสังเกตดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการใช้เครื่องหมายสีแดงกาทับตรงนี้ก็คือการห้ามเราจะใช้คำว่า no เลยเห็นไหมคะ no U-turn ก็คือห้ามกลับรถ แต่ถ้าเกิดไม่มีสัญลักษณ์ อันนี้ก็เหมือนกันอ้าวต่อมาเหมือนกันเห็นไหมคะสัญลักษณ์ก็คือบุหรี่ขีดทับหมายความว่าห้ามไม่กระทำก็คือ no smoking no smoking ก็คือห้ามสูบบุหรี่นะคะ เพราะการสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะอ่ะต่อเลยสัญลักษณ์นี้ก็คือ no mobile phone no mobile phone ก็เช่น ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ห้ามไปใช้โทรศัพท์มือถือ เช่นบริเวณพื้นที่ต่างๆ เช่นเหมือนบางโรงพยาบาลเขาก็จะห้ามนะคะอ่ะต่อมา No photography no photography คืออะไร ก็คือห้ามไม่ให้เราถ่ายภาพเหมือนที่ครูเคยบอกก็คือถ้าเกิดว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ต่างๆ เนี่ย เขาจะไม่ให้เราไปถ่ายภาพเลยห้ามไปแตะห้ามจับหรือว่าห้ามถ่ายภาพห้ามเก็บภาพนะคะอ่ะต่อมา ต่อเนื่องเลย Do not touch เวลาเราไปพิพิธภัณฑ์เราจะมีเจ้าจะเจอป้ายเนี้ย do not touch ก็คือห้ามไปแตะห้ามไปจับห้ามไปสัมผัสต่างๆ ของสิ่งของที่เขาวางโชว์ไว้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ของชิ้นนั้นเนี่ยเกิดการแตกหักได้ เพราะฉะนั้นก็จะติดป้ายไว้เลยว่า do not touch ห้ามไปแตะห้ามไปจับนะคะ เอามาตัวสำคัญอีกตัวหนึ่ง no honking no honking ก็คืออะไร ก็คือห้ามใช้เสียง เช่นบริเวณพื้นที่โรงพยาบาลต่างๆ เนี่ย no honking ก็คือไม่ให้เราไปจะบีบแตรรถเสียงดังเห็นไหมคะ จะไม่ใช้โทรศัพท์บ้างเป็นเสียงโทรศัพท์บ้าง เพราะฉะนั้น no honking ก็คือห้ามไปจะบีบแตรรถปิ้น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 บริเวณโรงพยาบาลอันนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาดเลย อ่ะ ทีนี้ง่ายๆ ตัวนี้ traffic sign traffic signals ahead หรือว่า traffic light ความหมายเดียวกันนะคะ ก็คือป้ายสัญญาณจราจรนะคะ เขียวเหลืองแดงนะคะ หรือว่าจากข้างบนแดงเหลืองเขียว ก็คือสีแดงให้เราหยุดสีเหลืองเตือนสีเขียว let go ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเห็นป้ายนี้ นั่นคือการบอกถึงสัญญาณไฟจราจรนะคะอ่ะทีนี้ต่อมา อันนี้ออกข้อสอบนะคำว่า slippery road slippery road คืออะไรนักเรียนดูเห็นไหมจะมีคลื่นคลื่นอยู่นี้นั่นคือคือการบอกให้ระวังว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นคือถนนมันลื่นให้ขับขี่โดยปลอดภัยไม่ใช้ความเร็วเกินไปนะคะอ่าถัดมาสัญลักษณ์นี้ roundabout roundabout ก็คือการบอกถึงวงเวียนนะคะบริเวณวงเวียนกับรถนะคะอ่าต่อเลย ง่ายๆ อันนี้ turn right ahead ก็คือให้เรา turn right ก็คือการเลี้ยวขวานะคะ turn right เลี้ยวขวา ต่อมา turn right เสร็จ turn left ahead ก็คือ turn left ก็คือการเลี้ยวซ้ายนะคะ ถัดมา go straight go straight คืออะไร go straight ก็คือให้เราตรงไปสามารถขับรถตรงไปได้เลยนะคะ หรืออันนี้ที่เราจะเจอก็คือว่า road work road work ความหมายก็คือด้านหน้ามีการก่อสร้างถนนนะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปเรามาฝึกทำแบบฝึกหัดกันค่ะนะคะสำหรับวันนี้ไว้กันแค่นี้ก่อนนะคะ See you later bye bye.